อ้าว Hello guys สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ อ่า วันนี้เนี่ยเราก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง H H มายคราฟ เรือรบนะ เอาแหละก็ขอโทษด้วยนะครับที่หายไปนานนะ ก็ตามที่ผมโพสต์ในชุมชนครั้งที่แล้วนะครับ ว่าผมไปเที่ยว อ่า แล้วครั้งนี้เนี่ย <coughs> ผมติดโควิดครับ ดับเบิลฮะ ช่วงนี้เนี่ยคลิปอาจจะไม่ค่อยลงนะครับ เดี๋ยวผมมีอยู่คลิปหนึ่งนะ ก็ไม่รู้ว่าจะตัดต่อยังไงนะ เพราะเพราะพื้นที่ก็ไม่ค่อยมี เดี๋ยวผมจะอัปโหลดรูปภาพต่างๆไว้ Google แล้วก็ตัดต่อนะครับนะ เป็นคลิป เอ่อ คอนเทนต์ Wooden Warship นะ ส่วนเดี๋ยวคลิปใหม่ๆเนี่ย ผมก็คิดอยู่ว่าจะอัดยังไงนะครับนะ เอาแหละ ส่วนเรืออยู่ด้านหลังผมเนี่ย ให้แต่ละคนเดาเอาเดากันนะครับว่าคือเรืออะไร มันไม่ใช่เรือหรอก มันเป็นรถไฟนะ ที่มันอยู่บนน้ำนั่นเอง เอาละ เผลอๆคลิปหน้าผมอาจจะพามาทัวร์ลำนี้นะครับนะ เป็นรถไฟไม่ใช่เรือ ย้ำรถไฟนะครับ เป็นของประเทศไทยนะ ดัดแปลงจากเรือประเทศไทย ก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะเป็นทรงเรือนะครับ อ่ะ เอาละ เสียงผมก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมนะ อ่ะ เอาละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ ผมขอพักผ่อนก่อน ส่วนไอ้คลิปต่อไปผมก็จะพามาทัวร์ลำนี้นะครับ เพราะพวกผมยังไม่ได้สร้าง เอาละ <coughs> ไว้ไอ้คลิปนี้ก็ <coughs> อย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับผมยังอยู่นะ ก็ขอโทษที่หายไปนานด้วย เอาละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อ่ะ โชคดีครับผม